Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงอง สนใจสินค้าตัวไหนเข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผมก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านไปรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกันไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพลาโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมที่จะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตามเราก็จะทำการจัดเอามาให้ดูกันเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมนี่พูดสโลแกนเป็นครั้งที่ประมาณสามร้อยกว่าๆแล้วน่าจะสี่ร้อยแล้วมั้งก็เรียกได้ว่าบางทีแล้วเนี่ยง่วงๆอยู่ก็ยังพูดออกมาได้เลยคิดดูแล้วกันเป็นสโลแกนที่เริ่มจะน่าเบื่อแล้วนะครับผมเพียงแต่ว่าเราพูดมาตลอดว่าเราจะมีการ์ดเกมพาโมโมเดลมันก็มีแต่การ์ดเกมที่ว่าบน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 อะไรก็ว่าไปเราก็มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผมพี่ชินบ่นเฉยๆจริงๆอยากจะทำอย่างอื่นด้วยนะครับผมอยากจะทำ gundam มากอยากจะทำแบบซอยมากๆเลยเพียงแต่ว่าไม่มีเวลานะครับผมไม่มีแรงจริงๆแค่การ์ดเกมก็ไม่ทันแล้วนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็จะมาเป็น skill ของ Clan Aqua Force จากชุด วี จี ที บี ที สิบสามขีดสองกล่องนี้นั่นเองนะครับผมถ้าอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงนั้นก็ไปดูกันเลยดีกว่านะจ๊ะเริ่มที่เกรดศูนย์ก่อนเลยนะครับผมกับ Bubble Age Drago Kid เป็นตัวเริ่มที่ช่วงนี้ฮิตใช้กันมากเพราะว่าเร่งเร่งจั่วได้โหดจริงๆนะครับผมมาดู skill กัน skill มีสองอย่างด้วยกัน skill อย่างที่หนึ่ง skill ประเภท auto ผู้เริ่มต้นโดน clan เดียวกันไล่ทับปุ๊บถอยทันทีโอเค เข้าใจตรงกันแต่มันเด็ดที่ skill ที่สอง skill ประเภท active เกิดที่ช่อง rear guard นำ unit นี้เข้าสู่ soul คุณถ้า vanguard คุณเป็น clan Aqua Force เลือก unit clan Aqua Force ของคุณหนึ่งใบนะครับผมจะเลือก van เลือก rear ก็ได้นะแต่ส่วนมากช่วงนี้จะเห็นเลือก rear กันมากกว่าจนกว่าจะจบ turn นั้น unit นั้นจะได้รับความสามารถพิเศษเพิ่มเติมคือความสามารถประเภท auto เกิดที่ vanguard หรือ rear guard ก็ได้เมื่อ unit ตัวนี้โจมตี vanguard ถ้าเป็นการโจมตีครั้งที่สี่หรือมากกว่าใน turn นั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดเราไปนำนำไปใช้คู่กับพวก monster พวกพวก rear ที่แบบว่าลุกขึ้นมาได้เรื่อยๆหรือตีได้หลายทีอย่างเงี้ยแบบอ่า Tidal Assault อย่างเงี้ยมันจะทำให้มีโอกาสจั่วเกินสองใบได้แน่แบบประมาณว่าใช้ skill ตัวนี้ไปแล้วชี้ rear เราหนึ่งใบอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวอื่นตีให้หมดก่อนวงแวนตีให้หมดก่อนแล้วตัวนี้ตีไปปุ๊บลุกตีอีกอย่างเงี้ยอย่างน้อยมันได้จั่วมันสองครั้งแล้วถ้าเกิดเป็นการโจมตีครั้งที่สี่หรือว่าห้าขึ้นไปนะครับผมเรียกได้ว่ามีโอกาสทำให้จั่วได้สูงมากเคยเห็นบางคนทำได้มากกว่าห้าบางทีมันมีสตรง stand trigger อะไรพวกนี้ด้วยไงเรียกได้ว่าแบบเฮ้ยมันเจ๋งจริงๆนะครับผมเป็นใบที่เก่งมากๆคือขั้นต่ำอ่ะถ้าที่เคยใช้มันจั่วได้สักสองใบแน่นอน ถ้าเกิดเราวางบอร์ดดีๆนะตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มที่เจ๋งอีกใบหนึ่งเพียงแต่ว่าก็จะมีข้อเสียคือ การที่จะวางบอร์ดให้ใช้ skill ได้คุ้มอาจต้องใช้ทรัพยากรมากบางทีอาจจะไม่ค่อยมีโอกาสทำนะครับผมจึงเป็นตัวเริ่มที่นิยมใช้เพียงแต่ว่าจะต้องแม่นๆนิดนึงละกัน การ์ดใบต่อมาจ้าเป็นเกรดศูนย์ตัวเริ่มอีกใบหนึ่งนะครับผมกับพลปืนฝึกหัดโซลอนนั่นเอง มี skill สองอย่างเหมือนกัน skill อย่างที่หนึ่ง skill เพชร auto ผู้เริ่มต้นโดน clan เดียวกันไล่ทับถอยทันทีนะครับผมจะถอยช่องไหนก็ได้ คราวนี้ skill ที่สองจ้า skill เพชร active เกิดที่ช่อง rear guard นะครับผมนำ unit นี้เข้าสู่ soul คุณ และเลือกทิ้งการ์ดบนมือคุณหนึ่งใบ ถ้า vanguard คุณเป็น clan Aqua Force จั่วหนึ่งก็คือตัวนี้อ่าทำให้ดูดีกว่านะครับผมอ่าก่อนอื่นสมมุติเรามี สนามอยู่อย่างนี้ สั่งใช้เอฟเฟกต์ตัวนี้เลยนะครับผมนำตัวนี้เข้าสู่ soul ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ แล้วก็จั่วใหม่หนึ่งใบนั่นเองนะครับผมเป็นการเปลี่ยนการ์ดบนมือ แล้วก็เป็นการเพิ่ม soul ด้วยแล้วเดี๋ยวเอาเพนกวินลงมา soul blast จั่วอะไรก็ว่าไป เป็นตัวที่อ่าค่อนข้างจะใช้ใช้ได้แบบเร่งด่วนได้ดีนิดนึงตรงที่ว่าเฮ้ยเราไม่มีเกรดสามไม่มีเกรดนู้นเกรดนี้เลยเนี่ยตัวนี้มันจะช่วยเพิ่มอัตราการจั่วได้สูงขึ้นนั่นเองนะครับผมเป็นตัวที่น่าสนใจอีกใบหนึ่ง อ่าต่อไปเป็น Draw Trigger จ้ากับ Battle Siren มาริกานะครับผม ตัวนี้พลัง สี่พัน มี skill แค่อย่างเดียวจ้า skill ประเภท Active เกิดที่ช่อง rear guard นำตัวนี้เข้าสู่ soul คุณ และเลือก unit clan Aqua Force ของคุณไม่เกิน หนึ่ง ใบ unit นั้นพลังบวก สามพัน จนจบ turn นะครับผม หรือก็คืออ่าสมมติเอพี่ชินมีอย่างนี้แล้วกันอ่าแล้วก็ call ตัวนี้ลงมาสั่งแค่ skill ตัวนี้ในช่วง main phase นะครับผมนำตัวนี้เข้าสู่ soul บวกพลัง สามพัน บวกใครก็ได้ที่เป็น Aqua Force ก็พอ ถามว่าเจ๋งไหมเจ๋งมากตรงที่ว่าบางทีแค่ สามพัน มันช่วยฝ่ายตรงข้ามต้องป้องกันเพิ่มได้นะครับผมดังนั้นใบนี้จะเป็นอีกใบหนึ่งที่น่าสนใจมาก แถมเป็น draw trigger ด้วยค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับผมเป็นแบบใบที่ต้องการมานานสำหรับ Aqua Force นั่นเอง เพราะไม่มี draw trigger มาเสริมตั้งนานแล้ว การ์ดใบถัดมาจากเกรดหนึ่งแล้วกับทหารตัวนาคผู้ออกลาดตระเวนนะครับผมตัวนี้พลัง หกพัน จ้า skill มีแค่อย่างเดียวนะครับผม skill เพชร active เกิดที่ช่อง rear guard rest unit นี้เป็นค่า cost และเลือก unit clan Aqua Force ใบอื่นของคุณหนึ่งใบ ตัวนั้นพลังบวก สองพัน จนจบ turn อ่าสมมุติว่าตัวนี้อยู่ rear ก็ได้อ่าแล้วก็มี van อยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับผมอ่าสั่งใช้งาน skill ของตัวนี้จ้าในช่วงของ main phase นะครับผม rest ตัวนี้แล้วก็เลือกบวกพลัง สองพัน นั่นเอง ก็จะบวกให้ใครใบไหนก็ได้ขอว่าใบที่บวกนั้นเป็น clan Aqua Force ก็พอนะครับผมแล้วก็ห้ามบวกให้ตัวเองนะ แต่มัน rest ไปแล้วไม่รู้จะบวกให้ตัวเองทำไมเหมือนกันนะครับผมก็เป็นการปั๊มพลังนั่นเองพูดง่ายๆค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมกับ Aqua Force ในตอนนี้เพราะว่าการที่ลุกขึ้นมาตีซ้ำบางทีต้องการพลังนิดนึง เกรดหนึ่งไปถัดมาครับผมกับ Heavy Rush Dragon พลัง หกพัน จ้า skill มีแค่อย่างเดียวก็ผม skill ประเภท auto เกิดในช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ เมื่อตัวนี้โจมตี ถ้า vanguard คุณเป็น clan Aqua Force และเป็นการโจมตีครั้งที่ สอง ใน turn นั้นนะครับผม ตัวนี้พลังจะบวก สามพัน จะจบการต่อสู้ อ่า ก็เรียกได้ว่าคือขอแค่คนหนึ่งตีไปก่อนนะอ่า สมมติเอาตัวนี้ตีไปก่อน แล้วก็เอาเฮียคนนี้ตีไปคนที่ สอง ก็จะบวกพลัง สามพัน ทันทีนะครับผม จะตีใครก็บวก สามพัน แน่นอน ไม่จำเป็นต้องตี van หรือจะอยู่ rear ก็ได้ เอาเอา van ตีก่อน ตัวนี้ตีตามอย่างเงี้ย ขอแค่เป็นการโจมตีครั้งที่ สอง ก็พอ เฮียจะตี เก้าพัน ทันที ซึ่งถือว่าเจ๋งมาก แต่อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับสายเททัไดดากอนเพราะว่าสายนี้สายเททัไดดากอนจะเป็นสายที่แบบว่าจะต้องบังคับให้เททัไดตีเป็นครั้งที่สองนะครับผมดังนั้นตัวนี้จึงจะเหมาะกับสายอื่นๆมากกว่าเช่นสายเมลสตอมหรือว่าสายอื่นๆเนี่ยเองที่แบบว่า มันต้องการการโจมตีครั้งที่หลาย ๆ ครั้งก่อนแล้ว van ตีปิดฉากอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าถามว่าเจ๋งไหมคิดว่าเจ๋งมากนะครับผมกับ Heavy Rush Dragon ถ้าไม่ได้คู่กับเทท่าไดเป็นใบที่น่าสนใจมากจริง ๆ เกรดหนึ่งไปถัดมาจ้ากับ Shadow Sweeper นะครับผมพลัง เจ็ดพัน skill มีแค่อย่างเดียวจ้า skill ประเภท auto เกิดในช่อง rear guard เลือกทิ้งการ์ดบนมือคุณหนึ่งใบ เมื่อ unit ทำการ boost ให้ unit clan Aqua Force ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan Aqua Force และเป็นการโจมตีครั้งที่ สี่ หรือมากกว่าใน turn นั้น สามารถจ่ายค่า cost ได้ ถ้าเกิดจ่ายก็จั่วหนึ่ง คือตัวเนี้ย skill จริงๆมันคือทิ้งหนึ่งจั่วหนึ่งนั่นเอง เพียงแต่ว่าต้องเป็นการ boost การโจมตีครั้งที่สี่นะครับผมอาจสมมุติว่าเอไม่มีตัวตีเลยอ่ะสมมุติว่าแบบเอาตัวอื่นตีลุกตีลุกอะไรไปก็ได้ แล้วพอตัวนี้ตี boost ให้ตีครั้งที่ สี่ ก็ทิ้งหนึ่งจั่วหนึ่งนั่นเองครับผมสั้นๆง่ายๆแล้วกัน เพราะว่าไม่ได้เตรียมพวกอาไททัลแอสซอลหรือว่าพวกเดียมาทิสมาขออภัยด้วยครับผม แต่ว่าเป็นใบนี้ก็เป็นใบที่แบบว่าช่วยเรื่องของการเปลี่ยนมือจริงๆ แต่เพียงแต่ว่าก็ต้อง support การโจมตีครั้งที่ สี่ ด้วยนะ ก็แล้วแต่จะลองไปจัดดูแล้วกันนะครับผม มาถึงใบเด็ดอีกใบหนึ่งดีกว่านะครับผมใบนี้เขาบอกว่าเด็ดมากๆเลยกับ Will Assault นั่นเองนะครับผม พลังโจมตี เจ็ดพัน skill มีแค่อย่างเดียว skill ประเภท auto เกิดในช่อง rear guard Counter Blast หนึ่งเป็นค่า cost เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit อ่าเมื่อการจบการต่อสู้ของ unit ที่ถูกตัวนี้ boost ถ้า vanguard คุณเป็น clan Aqua Force สามารถจ่ายค่า cost ได้ ถ้าจ่ายเลือก rear guard clan Aqua Force คุณ สอง ใบ และสลับตำแหน่งนั้นอ่าของ สอง ตัวนั้นนะครับผม คือมันเป็นตัวที่ช่วยสลับตำแหน่งให้คนอื่นได้นั่นเองอ่าสมมุติว่าอ่าเรามีอย่างนี้ละกัน แล้วก็มีแบบนี้ แล้วก็มีแบบยังไงดีวะอ่าแบบนี้ละกันนะ แล้วก็มีอ่าใส่เยอะใส่เยอะเลยอ่ะใส่ไปเยอะอ่ะขำๆไปเลยอ่ะแบบนี้ละกันนะครับผมอ่ะสมมุติว่าเออพี่ชินบอกว่าพี่ชินเอาเอาตัวนี้โจมตีไปก่อนครั้งที่หนึ่งอะไรเงี้ยอ่ะครั้งที่หนึ่งใช่ไหมแล้วก็ตัวนี้ครั้งที่สองใช่ไหมอ่ะแล้วสมมติพี่ชินเอาตัวนี้โจมตีครั้งที่สามเมื่อเมื่ออ่า boost เสร็จแล้วนะครับผมเมื่อจบการโจมตีของตัวนี้แล้วก็จ่าย counter blast หนึ่งแล้วก็เลือกสลับ rear guard ได้นั่นเองครับผมจริงๆไม่จำเป็นต้องสลับคู่นี้ก็ได้นะคุณจะไปสลับคู่นี้ยังไงก็ได้นะครับผมสลับได้เต็มที่เลยไม่ได้ผิดแต่อย่างใดข้ามช่องได้ เพราะว่าเป็น skill ของ R V S นั่นเองนะครับผมไม่ใช่การเลื่อนขึ้นลงตามปกติ เป็นการสลับช่องในผลของ skill นั่นเองดังนั้น Will Assault เนี่ยถ้าเกิดใช้ดีๆนะครับผมจะมีผลประโยชน์สูงมาก เป็นตัวที่แบบว่าสามารถพลิกแพลงได้ตามสถานการณ์นะครับผมสลับช่องนู้นช่องนี้ช่องนั้นยังไงก็ได้ จัดบอร์ดมาอย่างได้เลยอ่ะเป็นตัวที่แบบเจ๋งจริงๆนะครับผมกับ Will Assault นั่นเอง เกรด สอง ต่อเลยดีกว่าจ้ากับเกรดสองมานี้ครับผม ทหารเต่าทะเลแห่งหน่วยกู้ภัยอ่าพลังโจมตี เจ็ดพัน นะครับผม ก็ skill มีแค่อย่างเดียว skill ประเภท auto นะครับผม เมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ ให้แสดงการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดคุณนะครับผม ถ้าการ์ดที่แสดงนั้นเป็นการ์ดเกรด หนึ่ง หรือเกรด สอง clan Aqua Force call การ์ดนั้นลงช่อง rear guard ถ้าไม่สามารถ call ได้ก็สลับกองการ์ดนั่นเองอ่ะสมมุติตัวนี้เข้าในสนามปุ๊บ พี่ชินก็ต้องทำการเปิดการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดก่อน ถ้าเปิดเช็ค เป็นเกรดศูนย์ก็ทำอะไรไม่ได้กับเข้ากองแล้วสลับไปนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเข้ามาสนามใหม่ปุ๊บแล้วเปิดเช็คนะครับผมอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่การได้เช็คนะเป็นการเปิดดูเฉยๆนะครับผมเปิดดูปุ๊บอุ้ยเป็นเกรดหนึ่งก็สามารถสั่งใช้งาน skill ตัวนี้ได้นะครับผมก็คือเรียกเข้ามาในสนามช่องไหนก็ได้นั่นเองเป็นตัวที่ก็ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับผมกับการเพิ่มพรรคพวกนั่นเองอ่ากับทหารเต่าทะเลแห่งหน่วยกู้ภัยนั่นเองนะครับผมก็มันจะมีช่วงช่วงนี้ไม่ใช่ต้องบอกช่วงช่วงที่ทำคลิปเนี่ยตัวนี้ราคาของญี่ปุ่นก็จะสูงมากเพราะเขานำไปเล่นคู่กับอาสายจิโนเวียได้นั่นเอง เกรดสองมาถัดมาจากกับ Tidal Assault นะครับผม ตัวนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าเด่นมากๆตัวนี้พลังโจมตี เก้าพัน จ้า skill มีแค่อย่างเดียวนะครับผมกับ skill ประเภท auto เกิดในช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ตัวนี้โจมตี vanguard ถ้าการ์ดคุณเป็น clan Aqua Force stand unit นี้และพลังลบ ห้าพัน จนจบ turn ความสามารถนี้สามารถใช้สั่งใช้งานได้ turn ละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับผมอ่ะสมมุติว่าเป็นอย่างนี้ละกันอ่ะสมมุติว่าตัวนี้อยู่ช่อง rear guard จริงๆมันต้องอยู่อยู่แล้วแหละสั่งอ่ะเมื่อตัวนี้โจมตี vanguard ฝั่งตรงข้ามพอโจมตีเสร็จแล้วนะครับผมสามารถสั่งใช้งาน skill ตัวนี้ได้ stand ตัวเองขึ้นมาใหม่แต่พลังจะลด ห้าพัน นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะลด ห้าพัน ไปตลอดจนกว่าจะจบ turn ด้วยนะนั่นก็คือจะเข้าเข้าใจแล้วว่ามันจะเหลือแค่ สี่พัน ตลอดนั่นเองเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเอ้ยเรามีทิกกง trigger แจกพลังให้ก็โอเคอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมไม่ว่ากันนั่นเองดังนั้นตัว Tidal Assault เนี่ยจะเป็นตัวที่บอกว่าตัวมันเองสามารถตีได้สองครั้งแน่นอนนะครับผมไม่จะต้องไม่ต้องไปพึ่งคนอื่นเลยพูดง่ายๆทำให้การเร่งจำนวนครั้งในการโจมตีที่บอกว่าเป็นสไตล์ Aqua Force เนี่ยทำได้ง่ายขึ้นมากเพราะมี Tidal Assault มาช่วยนั่นเองนะครับผม เกรดสองมาถัดมาจ้ากับ Deuterium Gun Dragon นะครับผมพลังโจมตี แปดพันอ่า skill มีแค่อย่างเดียวจ้ากับ skill ประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้เมื่อตัวนี้โจมตีถ้า vanguard คุณเป็น clan Aqua Force และเป็นการโจมตีครั้งที่สองใน turn นั้นพลังจะบวก สามพัน จนจบการต่อสู้อ่ะสมมุติว่ามีอย่างนี้อยู่แล้วกันอ่ะตัวนี้โจมตีครั้งที่หนึ่งไปแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวนี้อาจจะลุกไม่ลุกก็แล้วแต่แล้วตัวนี้โจมตีเป็นครั้งที่สอง skill ก็จะทำงานเมื่อโจมตีเป็นครั้งที่สองปุ๊บพลังบวกอีก สามพัน เป็นตี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นั่นเองครับผมก็สำหรับ deck ที่อ่ามีจำนวนการครั้งในการโจมตีครั้งที่สองที่ไม่ใช่ vanguard อย่างเงี้ยใบนี้ก็จะเด่นมากๆนะครับผมแต่ก็อย่างที่บอกคือมันอาจจะไม่เหมาะกับสายเททัสไลท์นะครับผมไม่เหมาะ เกรดสองมาถัดมาจ้ากับ Abyssal Sniper นะครับผม skill มีแค่อย่างเดียวพลัง แปดพัน skill ประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้เมื่อตัวนี้โจมตีถ้าจำนวน rear guard ของคุณมีมากกว่าคู่แข่งตัวนี้พลังจะบวก สามพัน จนจบการต่อสู้เป็น skill ที่ใช้งานค่อนข้างจะง่ายเลยนะครับผมตีปุ๊บบวก สามพัน ทันทีขอแค่เรามี rear มากกว่าก็พออ่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับผมใช้ได้ใช้ได้ดีมากๆเกรดสองมาถัดมาจากสุดท้ายแล้วกับ Battle Siren นะครับผมคาลิสตานั่นเองตัวนี้พลังโจมตี เก้าพัน จ้า skill มีแค่อย่างเดียวนะครับผม skill ประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้มีค่า cost เป็น Counter Blast หนึ่ง เมื่อตัวนี้โจมตี hit vanguard ถ้า vanguard คุณเป็น clan Aqua Force และเป็นการโจมตีครั้งที่สี่นะครับผมหรือมากกว่าใน turn นั้น สามารถจ่ายค่า cost ได้ ถ้าเกิดจ่ายเลือก rear guard clan Aqua Force ใบอื่นของคุณหนึ่งใบ stand unit นั้น และพลังบวกห้าพันจนจบ turn ถ้าถามว่าเจ๋งไหมถือว่าเจ๋งมาก แต่แอบใช้ยากนิดนึงเพราะว่าเธอต้องตีเป็นครั้งที่สี่นะครับผมแล้วต้องตีฮิตด้วยนะ ต้องตี hit vanguard ด้วยทำให้เป็นอาการอะไรแบบเป็น combo ที่ยุ่งยากนิดนึง แต่เดี๋ยวทำให้ดูดีกว่านะครับผมเออเราต้องการโจมตีครั้งที่สี่เนาะขอเตรียมสนามก่อนละกันนะครับผมอ่าสมมุติว่าเป็นเป็นยังไงดีอ่ะเป็นอย่างนี้เอเป็นแบบนี้เป็นแบบอ่าตัวตัวนี้ละกันอ่าตัว boost นิดนึงตัว boost นิดนึงอ่าตัวนี้ละกันอ่า boost อีกทีหนึ่งยังไงอ่าอย่างนี้ละกันสมมุติเป็นอย่างนี้นะคำๆนะครับผมอ่ะประเด็นคือตัวนี้ต้องตีเป็นครั้งที่สี่ให้ได้จริงไหมก็อาจจะใช้เทเลซับช่วยนิดนึงละกันอ่ะตีครั้งที่หนึ่งนะครับผมตีครั้งที่หนึ่งอ่ะตัวนี้ตีครั้งที่สองอ่ะเนี่ยตีครั้งที่หนึ่งแล้วก็ลุกด้วยอ่ะตีครั้งที่หนึ่งแล้วแล้วก็ลุกเอง แล้วก็ตีครั้งที่สองนะครับผมแล้วก็ตีครั้งที่สามแล้วกันอ่ะ boost ไปด้วยอ่ะแล้วก็ตีครั้งที่สี่อย่างเงี้ยถ้าเกิดตีครั้งที่สี่แล้วก็ตี hit vanguard เกิดขึ้นก็คว่ำหนึ่งแล้วก็เลือก stand ได้หนึ่งตัวแล้วบวกห้าพันนะครับผมคงคงไม่ stand ข้างนี้คง stand ข้างนี้มากกว่า ก็จะเป็นตัวที่เอ้ยมันเป็นการขู่ฝ่ายตรงข้ามได้ดีมากๆนะครับผมถ้าเกิดเราสามารถทำการโจมตีของเธอถึงครั้งที่สี่ได้ หรือว่าจะครั้งที่ห้าที่ยังไงก็ได้นะครับผมก็จะมีโอกาสเรียกพวกขึ้นมาตีต่อได้อีกเป็นตัวที่กดดันฝ่ายตรงข้ามให้ต้องป้องกันได้ดีมากๆถ้าเกิดมีการแจก trigger ดีๆให้เธอแล้วก็อือหือมันแน่นอนครับผม เกรดสามก็มาดีกว่าจ้ากับเกรดสามใบแรกครับผมนายพลทหารเรือแห่งน้ำขึ้นน้ำลงมิลทอสนะครับผมพลัง หมื่น จ้า skill มีแค่อย่างเดียวนะครับผม skill ประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ เมื่อตัวนี้โจมตี vanguard ถ้า vanguard คุณเป็น clan Aqua Force ตัวนี้พลังบวก สองพัน จนจบการต่อสู้ง่ายมาก ตี vanguard ปุ๊บบวก สองพัน ทันที เป็นตัวตี หมื่นสองพัน นั่นเองนะครับผม ก็เหมาะกับการกดดันคู่แข่งจะหรือว่าจะลุกขึ้นมาตีได้เรื่อยๆก็ได้นะครับผมก็ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียว เกรดสามไปถัดมาจ้ากับ Sky Trooper ผู้มีสายตาเฉียบคมนะครับผม ตัวนี้พลัง หมื่น อีกแล้ว skill มีแค่อย่างเดียวจ้า skill ประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard เมื่อตัวนี้ทำการ drive check พบการ์ดเกรดสาม clan Aqua Force ก็เลือก rear guard หนึ่งใบ stand ทันทีนะครับผมอูใช้งานง่ายมากอ่ะสมมติเป็นอย่างนี้ละกันอ่ะตัวนี้ตีไปแล้ว ตัวนี้ตีไปอีกนะครับผมเราทำการ drive check เกิด detect เจอเกรดสามขึ้นมา ก็เลือก stand ได้หนึ่งใบ โอ้โห ง่ายมาก เป็นการเปลี่ยนเกรดสามเป็นการ์ด stand trigger ดีๆนั่นเองนะครับผมเพียงแต่ว่าจะไม่บวกพลังให้ ก็เป็นใบที่ใช้งานง่ายอีกใบหนึ่งนั่นเองครับผม มาถึงเกรดสามไปถัดมาจ้ากับ Cobalt Wave Dragon นะครับผมพลัง หมื่น อ่า skill มี สอง อย่างด้วยกันจ้า skill ที่หนึ่ง skill ประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard limit break สี่ เมื่อ rear guard ของคุณโจมตี vanguard ถ้าเป็นการโจมตีครั้งที่ สาม หรือมากกว่าใน turn นั้น ตัวนี้พลังจะบวก สองพัน บวกหนึ่ง cri จนจบ turn นะครับผม ซึ่งถ้าเกิดเรามี rear guard ตีครั้งที่สามอ่ะมันก็บวก สองพัน บวกหนึ่ง cri จริงไหมถ้าเกิดมี rear guard ตีครั้งที่สี่ มันก็บวก สองพัน บวกหนึ่ง cri ไปเรื่อยๆนะครับผมเรียกได้ว่ายิ่ง rear guard เราตีตั้งแต่ครั้งที่ สาม มากขึ้นเท่าไหร่ Cobalt Wave Dragon ก็จะมี power แล้วก็จะมี critical มากขึ้นซับทับซ้อนไปเรื่อยๆนั่นเอง เป็นตัวที่แอบโหดนิดนึงถ้าเกิดวางบอร์ดดีๆนะครับผม ส่วนอีก skill หนึ่ง skill ประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard เมื่อตัวนี้โจมตี vanguard ถ้าเป็นการโจมตีครั้งที่ สี่ หรือมากกว่าใน turn นั้น ตัวนี้พลังก็จะบวกอีก ห้าพันจนจบการต่อสู้ โอ้ตัวนี้เป็นตัวที่ปั๊มพลังได้โหดมากนะครับผม เพราะว่าตัวมันเองเมื่อตีก็บวกอีก ห้าพัน ด้วย ถ้าเกิดเป็นการตีจำนวนครั้งที่สี่ขึ้นไป ซึ่งดูจาก skill แล้วเนี่ยเขาน่าจะตีเป็นครั้งสุดท้ายอยู่แล้วนะครับผม พอเขาตีเป็นครั้งสุดท้าย พลังเขาก็จะเยอะแถม cri ก็จะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมขึ้นอยู่กับ rear ที่เราโจมตีไปก่อน ใบนี้เป็นอีกใบหนึ่งที่ถ้าเกิดจัดดีๆ แล้วก็กดดันคู่แข่งได้ดีมากนะครับผมโหดจริง ๆ มาถึงเกรดสามเป็นสุดท้ายนะครับผม ซึ่งทุกคนชอบมันมากจริงๆ พี่ชินก็ชอบด้วยกับมังกรคลื่นสีครามเทท่าไดรฟ์ดราก้อนนะครับผมพลัง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน มาพร้อมกับ skill สุดยาวเหยียดนะครับผมเอาอันสุดท้ายก่อนละกัน skill สุดท้ายคือ skill เพศ continue เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ คุณนางก็คือถ้าเกิดมีการ์ด clan หนึ่งในสนาม ตัวนี้ตีไม่ได้ skill ที่สอง skill ประเภท active เกิดที่ช่อง vanguard มีค่า cost เป็น counter blast หนึ่ง เมื่อตัวนี้ใช้งาน skill ก็จะได้พลังบวก สองพันจนจบ turn และเนื่องจากมันเป็น active นั่นก็คือคุณสามารถใช้ได้เรื่อยๆ จนกว่าจะพอใจนะครับผมก็อาจจะความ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 สามรอบบวก สองพันสาม รอบก็ทำได้ เพราะมันเป็น skill ประเภท active นั่นเอง และมาพร้อมกับ skill อันเรียกว่าเด็ดแล้วก็หนักหน่วงจริงๆกับ skill ประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard limit break สี่ เมื่อจบการต่อสู้ที่ตัวนี้โจมตี vanguard ถ้าการโจมตีนั้นเป็นการโจมตีครั้งที่สองนะครับผมคือตัวนี้ต้องตีครั้งที่สองให้ได้ใน turn นั้น จนจบ turn ตัวนี้ได้รับความสามารถพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมา คือความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard มีค่า cost เป็น counter blast สองและเลือกทิ้งการ์ด clan นครฟอร์ดบนมือคุณสองใบ เมื่อจบการต่อสู้ที่ rear guard ของคุณโจมตี vanguard ถ้าการโจมตีนั้นเป็นการโจมตีครั้งที่สี่ใน turn นั้น สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายก็ stand unit นี้ได้ อ่านแล้วงงแน่นอนนะครับผมอ่านแล้วให้ฟังแล้วงงแน่นอนงั้นเดี๋ยวทำให้ดูจะเข้าใจมากที่สุด ก่อนอื่นคุณต้องวางแผนให้ใน turn นี้เนี่ยเทท่าไดตีเป็นครั้งที่สองให้ได้ และ rear guard ใบอื่นคุณต้องตีให้ครบครั้งที่ให้ครบสี่ครั้งให้ได้ แล้วเทท่าไดมันจะลุกมาเป็นการโจมตีครั้งที่ห้านะครับผมก่อนอื่นคุณต้องเอ่อต้องพึ่งเทท่าไอซาละกันนะครับผมจะได้ช่วยกันอ่าแล้วก็ขอตัวต่อ boost หน่อยนะครับผมอ่าตัวต่อ boost ตัวต่อ boost นะครับผมอ่าแล้วก็ที่เหลือก็เป็นพวก rear guard อะไรก็ได้ ตีง่ายๆแล้วกันก็อ่าอย่างนี้ละกันเอต่อ boost สักใบหนึ่งขำๆอ่ะ สมมุติเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับผมอ่าเรามากด limit break สี่กันให้ดูดีกว่านะครับผมอ่าเดี๋ยวเตรียม damage ด้วยอ่าหนึ่งสองสามสี่ส่วนใครอยากจะใช้ skill ของเทท่าไดคว่ำหนึ่งบวกพลังไปก่อนก็ไม่ว่ากันนะ แต่อ่าตอนนี้สมมติว่าไม่ใช้ละกันนะครับผมสมมติเก็บ counter blast ไปใช้ใน turn หน้า จะต้องเป็นต้องก่อนหนึ่งคือจะต้องสี่ damage ก่อน แล้วต้องให้เทท่าไดเนี่ยโจมตีครั้งที่สี่ให้ได้ งั้นก่อนอื่นเอาเทท่าไดเซาตีไปก่อนหนึ่งครั้งนะครับผมปักหนึ่งทีแล้วก็ลุกขึ้นมาพลังลบห้าพัน เอาเทท่าไดตีเป็นครั้งที่สองนะครับผมจะ boost หรือไม่ boost ก็ได้แล้วแต่ครั้งนี้สมมติ boost ละกันตีเป็นครั้งที่สองไปแล้ว พอตีครั้งที่สองปุ๊บ ถ้าเกิดเรายังมีสี่ damage ก็กด limit break สี่ได้ skill เพิ่มเติมขึ้นมาก่อนนะครับผมอ่าคือตัวเนี้ยจะมี skill เพิ่มเติมแล้ว จากนั้นก็ตีครั้งที่สามไป ครับตัวนี้ก็ตีครั้งที่สามดีกว่าอ่าตีครั้งที่สามไปตัวนี้ก็ตีครั้งที่สี่ไปฝ่ายตรงข้ามต้องการ์ดด้วยไม่การ์ดเรามีความลุกนะจ๊ะอ่าจากนั้นพอตัวนี้ตีครั้งที่สี่เสร็จแล้วก็เอ้ยเงื่อนไขครบแล้วเลียวตีครั้งเป็นครั้งที่สี่ปุ๊บเทได้แล้วก็ skill ทำงานนะครับผมก็ counter blast สองทิ้งสองแล้วก็ stand พี่แกขึ้นมานั่นเองแล้วก็จะตีต่อก็ตามสบายนะครับผมดังนั้นเทไซดากอนจะเป็นตัวที่ลุกได้นั่นเองเพียงแต่ว่าเงื่อนไขจะยุ่งยากนิดนึงตรงที่ว่าจะต้องทำให้แบบมันมีการโจมตีถึงครั้งที่สี่อ่ะแล้วตัวมันเองลุกมาเป็นถึงครั้งที่ห้าจะถามว่าโหดไหมโหดมากเพราะถ้าเกิดจัด combo จัด formation ดีๆหรือว่าเล่นคู่กับตัว break ride นะครับผมคู่แข่งนี่คือเหนื่อยแน่นอนเทไซดากอนจึงเป็นอีกหนึ่งใบในตอนนี้นะครับผมที่เอ้ยน่าเล่นน่าสนใจมากๆเลยนั่นเองทั้งหมดนี้ก็จะเป็น skill นะครับผมของการ์ดต่างๆ clan Aqua Force ในชุด วี จี ที บี ที สิบสามขีดสอง กล่องนี้นั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าใครที่ชอบ clan Aqua Force ชอบอะไรที่ตีหลายครั้งลุกขึ้นมาตีได้ clan นี้ห้ามพลาดนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินกับการ review คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันต่อคลิปหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบายลาไปก่อนแล้วก็มีแพะตามมาแล้วเดี๋ยวก็มีแกะลาแพะแกะมีม้าด้วยแล้วก็ว่าไปเพอเจอ